วันนี้เสนอเรื่องกล้วยมาฝากเพื่อนๆนะครับ เรื่องของความดกและก็การดูแลรักษานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปชมบรรยากาศก่อนนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับเพื่อนๆก็เป็นพืช ที่ปลูกง่ายนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำรายได้ให้กับเรานะครับ อย่างเช่นกล้วยแปลงนี้นะครับ เพื่อนๆดูบรรยากาศก่อนนะครับว่าวิธีการดูแลรักษาข้างล่างจะเตียนนะครับเพื่อนๆสิ่งที่ได้จากกล้วยก็คือเราจะได้ปลีแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เอาไปทำอาหารหลังจากที่เรา กล้วยสุดแล้วนะครับพอได้จากปลีเราได้จากลำต้นนะครับเอาไปเลี้ยงสัตว์ต่างๆได้นะครับนี่ก็เป็นร่องระหว่างกล้วยนะครับปลูก ระหว่างสองคูณสองนะครับเพื่อให้ได้ แถวและระยะเคียงนะครับ เพื่อนๆจะเห็นร่องรอยการตัดกล้วยนะครับอันนี้หมายความว่า กล้วย เขาจะตัดหน่อแบบนี้นะครับเพื่อให้ น้ำเลี้ยงนะครับไปเลี้ยงผลนะครับ ผลกล้วยเครือก็จะใหญ่แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมนะครับวิธีการปลูกกล้วยแบบปราณีตนะครับ การปลูกกล้วยไม่ใช่เรื่องยากหรือเรื่องง่ายเลยนะครับ แต่เราต้องศึกษาเรียนรู้นะครับ ใบของกล้วยต่างๆนะครับ ใบกล้วยอันนี้ก็สามารถที่จะ ไปตลาดได้เอาไปใช้ กับการทำขนมหรือห่อขนมต่างๆนะครับ เห็นเห็นไหมครับเพื่อนๆการปลูกกล้วยนะครับ หนึ่งได้ผลกล้วยแล้วได้ใบ ได้ปลีนะครับ แล้วก็ได้ต้นกล้วยเอาไป ให้สัตว์รับประทานนะครับแล้วก็หน่อของกล้วย ยังสร้างมูลค่า ให้กับเจ้าของไร่อีกนะครับ วันนี้เก็บความรู้สาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเรื่องของการปลูกกล้วยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ เรื่องของการปลูกกล้วยนะครับก็ยินดีที่จะแบ่งปันสาระความรู้นะครับ มาชมที่สวนได้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ากล้วยที่นี่ จะมีความดกนะครับ แล้วก็หวีใหญ่แบบนี้นะครับ เรื่องการดูแลรักษาด้านล่างครับเพื่อนๆ ของเขาจะทำเตียนเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็น เทคนิคต่างๆเรื่องของการปลูกกล้วยนะครับไม่ใช่เรื่อง ยากสำหรับเพื่อนๆเลยนะครับลองทำแบบนี้ดูนะครับ วันนี้เก็บเรื่องราวดีๆของการปลูกกล้วยน้ำว้านะครับมาฝากเพื่อนๆให้รับชมทุกท่านเลยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์เรื่องของการปลูกกล้วย น้ำว้านะครับแล้วก็เอาไปทำที่บ้านได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจทุกท่านเลยนะครับถ้า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับแบ่งปัน สาระดีๆให้กับเพื่อนนะครับ จะรับความรู้ไปด้วยกันเลยนะครับสำหรับการปลูกกล้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวชมสวนนะครับก็หมู่ที่สองนะครับ ตำบลหนองพระจันทร์นะครับ อำเภอบ้านคานะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ได้ชมทั้งกล้วยทั้งเสาวรสสับปะรด และพืชอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ วันนี้ลาท่านเพื่อนๆท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ